อวัจนภาษากับวัจนภาษา อุ้ยตายแล้วสองอันนี้ต่างกันอย่างไร เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูความแตกต่างของวัจนภาษากับอวัจนภาษาเนาะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ThePUN Channel กับคุณครูปัญจพล เรายังอยู่ในการตีโจทย์ข้อสอบ onet วิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้มาถึงข้อที่ห้าละ ข้อที่ห้าเนี่ยก็ยังอยู่ในส่วนของโจทย์ที่มีคำถามสองข้อย่อยให้เราตอบเนาะก็จะมีสถานการณ์มาให้ อันนี้ใช้ในการตอบข้อกอไก่และก็ข้อขอไข่วิธีการเดิมก็คือไปดูคำถามก่อนว่ากอไก่ถามอะไรขอไข่ถามอะไร ปรากฏว่ากอไก่ถามว่าสถานการณ์ที่กำหนดมาให้เนี่ยส่วนไหนเป็นอวัจนภาษาแล้วก็ขอไข่เนี่ยถามว่าวัจนภาษาในข้อความข้างต้นเนี่ยไม่แสดงเจตนาตามข้อใด ดังนั้นแล้วเราเห็น keyword ของคำถามในโจทย์ข้อห้าเนี่ยก็คือเขากำลังจะเช็คเรื่องความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเรื่องอวัจนภาษากับวัจนภาษา อุ้ยตายแล้วสองอันนี้ต่างกันอย่างไร เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูความแตกต่างของวัจนภาษากับอวัจนภาษาเนาะ วัจนภาษาเนี่ยจะเป็นการสื่อสารโดยใช้ คำพูดหรือใช้ถ้อยคำ อ่ะคุณครูใส่ keyword ให้แค่นี้ เป็นการสื่อสารโดยใช้ถ้อยคำ เพราะฉะนั้นอวัจนภาษา มันมีคำว่าอะนำหน้าเนาะ มันก็คือสิ่งที่ตรงข้ามกับวัจนภาษา เมื่อวัจนภาษาเป็นการใช้ภาษาโดยการใช้ถ้อยคำ ดังนั้นอวัจนภาษาจึงเป็นการไม่ใช้ถ้อยคำ โอ้ ง่ายดีเนาะ อย่างไรบ้างจ๊ะถึงเราถึงจะถือว่าเป็นการไม่ใช้ถ้อยคำ เช่น การใช้ภาษาท่าทาง การพยักหน้า การโบกมือ อย่างเงี้ยคือเรียกว่าเป็นอวัจนภาษา เพราะฉะนั้นแล้วเราไปดูสถานการณ์ที่โจทย์กำหนดมาให้ ส่วนที่หนึ่งบอกว่าชายหนุ่ม สวมชุดปีศาจเดินอยู่บนชายหาดในรัฐกินตานาโรเม็กซิโก ส่วนที่สองเพื่อกระตุ้นให้เกิดความกลัวตายจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่วนที่สามเจ้าหน้าที่ประกาศให้คนในท้องถิ่นรวมทั้งนักท่องเที่ยวกลับบ้าน ส่วนที่สี่บอกว่าเพราะรัฐกินตานาโรปิดชายหาด และก็ส่วนที่ห้าไม่ให้ประชาชนมาพักผ่อนตากอากาศเป็นเวลาสามเดือน ปรากฏว่าในจุดนี้เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าอุ้ยตายแล้วคุณครูมันก็เป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนาะ แล้วก็เอ้ยตรงไหนเป็นอวัจนภาษามีการใช้ภาษาท่าทางตรงไหนบ้าง แล้วก็ตรงไหนมีการใช้การสื่อสารโดยใช้ถ้อยคำ เราเห็นจุดเด่นอันนึง คุณครูจะให้นักเรียนโฟกัสในส่วนที่สาม เพราะส่วนที่สามเนี่ยมีส่วนที่เป็นการใช้ภาษาแบบวัจนภาษาอยู่ นักเรียนเริ่มสงสัยแล้วคุณครูคะตรงไหนเป็นวัจนภาษา นี่เลยคำว่าประกาศ เออ ประกาศเป็นวัจนภาษา เป็นการสื่อสารโดยใช้ถ้อยคำเนาะ อาจจะเป็นการประกาศแบบเสียงตามสายประกาศให้แบบทุกคนแบบว่าเฮ้ยรีบกลับบ้านนะ หรืออาจจะเป็นการแปะป้ายประกาศก็ได้ ก็คือเป็นการใช้ภาษาด้วยกันทั้งหมด ส่วนนี้คือวัจนภาษาเนาะ ดังนั้นเราจะใช้ส่วนนี้เนี่ยมา ตอบคำถามในข้อขอไข่แล้วอวัจนภาษาล่ะนักเรียนหลายคนแบบโอ้โหคุณครูคะหนูแบบพิจารณาดูแล้วไม่ปรากฏเลยว่าส่วนไหนที่มีอวัจนภาษาอันนี้เนี่ยนะคะนักเรียนดูส่วนที่หนึ่ง อ่ะดูส่วนที่หนึ่งแล้วก็จะเห็นว่ามันมีคนที่แต่งกายเป็นชุดภูตผีปีศาจใช่ปะอ่าเดินอยู่บนชายหาดการแต่งกายด้วยชุดภูตผีปีศาจนี่แหละนักเรียนมันเป็นอวัจนภาษาแบบหนึ่งเป็นอวัจนภาษาที่ผ่านการแต่งกายเนาะเราจึงตอบข้อหนึ่ง นะกอไก่ตอบข้อหนึ่งได้เลยเพราะปรากฏอวัจนภาษานี่เลยจ้ะอยู่ตรงชุดภูตผีปีศาจเนี่ยมันเป็นอวัจนภาษาด้านการแต่งกายส่วนข้อขอไข่ที่เป็นวัจนภาษาในเรื่องของการประกาศเนี่ยถามว่าเขาไม่ได้แสดงเจตนาตามข้อใดประกาศทำอะไรจ๊ะประกาศให้นักท่องเที่ยวแล้วก็เอ่อคนในท้องถิ่นเนี่ยกลับบ้านเพราะฉะนั้นแล้วเขากำลังทำอะไรลูกทำประกาศให้กลับบ้านเนี่ยเขาสั่งไหมใช่เขาสั่งเขาบอกไหมเขาบอกบอกให้กลับบ้านเขาห้ามไหมห้ามห้ามออกจากบ้านนะฮะแล้วเขาเตือนไหมเตือนเพราะว่าตอนนี้คือโควิดกำลังระบาดดังนั้นจึงเหลือคำตอบข้อเดียวคือข้อหนึ่งขู่เขาไม่ได้ขู่เราจึงตอบช้อยข้อหนึ่ง และนี่คือข้อสอบ onet ข้อที่ห้าของระดับชั้นม .หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับในคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะมาดูข้อสอบข้อที่หกกันต่อเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ